นะครับผมเป็นซ้ายขวานะครับ ก็จะมีตัวอันนี้นะครับผม FL นะครับผมบวกลบนะครับผมเป็น FL บวกลบนะครับ เส้นสีขาวกับเส้นสีขาวดำนะครับผมแล้วก็จะมี FR นะครับผมเส้นสีเทากับเส้นสีเทาดำนะครับผมนี้นะครับผมก็จะเป็น FR บวกลบนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดใครจะใช้สีลำโพงนะครับผมก็ได้นะครับผมใช้เส้นสีม่วงเข้ามาเพิ่มนะครับผมตัวลำโพงคู่หลังนะครับผมถ้าใช้กับรถนะครับผมก็จะเป็น RR บวกลบนะครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นตัวคู่สีเขียวนะครับ คู่สีเขียวก็จะเป็น RL นะครับผมบวกลบ ตอนนี้จะเป็นลำโพงด้านหลังนะครับผม R เป็นขวา L เป็นซ้ายนะครับผมถ้าจะต่อนะครับ โอเคแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต่อให้ดูเป็น คู่หน้านะครับผมใช้ลำโพงคู่หน้านะครับผมโดยจะใช้สายคู่สีขาวนะครับผมขาวดำกับสีเทานะครับผมเทาดำโอเคเดี๋ยวไปต่อสาย